แนมมาเห็นเห็ดแม่ไก่ส้มสองกอสองขอนค่ะอยู่หม้องนี้ขอนหนึ่ง นั่นอีกขอนหนึ่ง นี่ หักเอา บ่ตัด นี่ยังอ่อนแซ่บขนาดนี้ค่ะ อ่อนอ่อนอ่อนแซ่บเด้อขนาดนี้ค่ะคันอยากลองซิมเนี่ยต้องเก็บขนาดนี้เด้อค่ะ จับเบิ่งนิ่มๆน่ะ กินได้โลดแซ่บ ไปเก็บกอนั่นก่อนค่ะพุ่นน่ะแล้วเบิ่งจักเพิ่นสิใหญ่ขึ้นมาอีกบ่บุ เอ๊ะ คือบ่เคยเห็นสีซีดๆจั่งซี้จักเทื่อนอค่ะ แต่เบิ่งลักษณะการเกิดแม่นอยู่ แม่นฮันนี่มัชรูมอยู่แต่เพิ่น นู่นเป็นแบบที่มีมีห่วงซ้ำเด้นี่ เห็นบ่คะน่ะเป็นห่วง คือจั่งเก็บเห็ดปวก <laughs> อืม ถอนเอา คิดพ้อปีกาย พ้อมีตั้งแต่เวิ้งใหญ่ๆเก็บจนบ่มีหม้องเมี้ยน รู้จากพี่ผู้ที่เก็บเห็ด นำกัน พี่ผู้เพิ่นพาเข้าป่าเห็ดเด้ค่ะเห็ดอันนี้แต่กี้บ่รู้จักเลย นี่ค่ะ พุ่นน่ะ กอใหญ่กว่าวังหนึ่งหันแต่ว่า ดอกเราดอกเพิ่นก็หลายกว่าวังหนึ่งหันน่ะ หม้องจั่งซี้ค่ะ ดึงเงานี่บาดนี้ โอ้โห ขาใหญ่ ขาใหญ่ปานเห็ดเผิ้งดอกดึงพู้นเด้ค่ะ โอ้ คือยากแท้อันนี้ พู้นน่ะขาค่ะ สงสัยของ ของงาม ของฮากไม้ อีหลีค่ะ ฮากไม้ พู้นน่ะ โอ้ย ขี้ไก่เดือนออกมาอีกละนะคะ ว่างไหมนี่ ใหม่นะ สวัสดีค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือ Honey Mushroom นะคะ แต่บานเกือบบานเต็มที่แล้ว มันจะมีแบบดอกเล็ก มีทั้งแบบดอกใหญ่ดอกเล็กนั้นคือเป็นแบบดอกใหญ่ค่ะ น่ะ ขา ล้นถุงแล้วค่ะ โอ้ ไม่มีถุงใส่เลย ถ้าไม่เก็บก็เน่า เดินผ่านเห็ดเน่าๆแล้วเสียดาย เก็บไปกินดีกว่าค่ะ อร่อยมากนะเนี่ย เขาเรียก Honey Mushroom เพราะว่าสีคล้ายน้ำผึ้งค่ะ จะคล้ายเห็ดขอน อ้อยเห็ดปวกบ้านเรามากกว่า หมายถึงขาค่ะ อร่อยอร่อยเห็ดเนี่ย โหล้นถุงละ เสียดายจัง โห นี่ ขาเห็ดเปราะ แต่พอเวลาเอาไปนึ่งเอาไปต้มแล้วจะเหนียว เหนียวเหมือนขาเห็ดโคนบ้านเราอ่ะ เหมือนขาเห็ดปลวกบ้านเรา นั่นสินะ เนี่ยขนาดนี้ยังไม่ไม่บานเท่าเท่าอันเนี้ย ดูค่ะล้นแล้วเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงแต่ว่ามันต้องเก็บไปนะคะไม่งั้นเราเสียดายเขาจะเน่า ดูสิเนี่ยต้องเก็บแบบนี้แหละ โห เสียดายจังเลยอ่ะ อันนี้เป็นแบบที่มีมีห่วงใต้ดอกเนี่ยค่ะ เป็นวงวงอยู่ใต้ดอก โอ้โหดูล้น สามถุงนะคะนู่นน่ะอยู่ตรงนั้นอีกสองถุง ตัดตรงนี้ออกก่อน ตัดตรงดำๆ ฮะ เนี่ยค่ะ โอ้ ไหนเมื่อกี้เดินมายังเจออยู่ตรงนี้เนี่ย ไหนล่ะเนี่ยอยู่ตรงนี้อีก นี่ เนี่ยค่ะ ฝนไม่ตกถ้าฝนตก เขาก็จะ โต นี่ แกลนแล้วเนี่ยเนี่ยค่ะ สามดอก